เขาว่ากันว่าเรือนี้นะครับเป็น PRX ที่น่าใสที่สุดในโลกนะครับ ก็จริงๆเนาะถ้าใครเป็นแฟน Tissot อยู่แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วแหละนะครับว่าในตระกูล PRX เนี่ยมันมีหลากหลายรุ่นหลากหลายไซส์แล้วก็มีหลากหลายสีมากๆนะครับเรือนี้เป็นหนึ่งเรือนที่กระแสดีนะ คือยังไง คือเรือนนี้มันถูกออกแบบมาให้เป็น PRX อยู่ แต่ว่าอยู่ในตระกูลที่อาจจะเรียกว่าสมบุกสมบันเพิ่มนิดนึงได้นะครับ ใครที่อยู่สายลุยและชอบในตระกูลแบบ PRX อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับ เรือนนี้เพื่อนๆชอบแน่นอนนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เรือนนี้มันเป็น Carbon นะ เนื่องจาก Carbon ของเขาเนี่ย ถ้าเกิดเราดูในสเปคของเขาอะ คือมันก็ยังบอกว่า 40 มิลนั่นแหละ แต่ความจริงเนี่ยในตัวเรือนเนี่ยในสเปคบนเว็บไซต์เขาเนี่ยเขาจะเขียนว่า 40.5 ถ้าพูดถึงเป็น diameter นะครับ ตัวเรือนนะ ก็คือประมาณ 40.5 แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นปกติเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 40 หรือ 39.5 นะครับ แต่ก็อยู่ในตระกูล PRX 40 นั่นแหละ หรือว่าไซส์ 40 นั่นแหละ แล้วก็ความหนาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ก็คือ 11.2 มิลนะครับ จากปกติเนี่ยประมาณ 10.9 เนาะ หรือว่าประมาณ 11 มิลนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวสเปคเนี่ย ถ้าเกิดเราดูตัวเครื่องตัวฝาหลังเนี่ยนะครับ จากปกติเนี่ยที่เราคุ้นเคยกันว่ามันเป็น Nivachron มันเป็นกลไกที่โอเคนะครับ แต่เรือนเนี่ยจะกลับไปใช้ SI หรือว่าซิลิคอนนะครับ คือเหตุผลเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขากลับไปใช้ในส่วนของตัวซิลิคอน balance spring นะ แต่อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะ ก็คือผมคิดว่าความแตกต่างเนี่ยถ้าเกิดใครแยกออกนะ ระหว่างตัวซิลิคอนหรือว่าซิลิเซียมเนี่ย VS กับ Nivachron เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวัสดุทั้ง2ชนิดหรือว่าเป็นตัว balance spring ทั้ง2ชนิดเนี่ยนะครับมันมีหน้าที่คือต้านสนามแม่เหล็กอยู่แล้วนะ แต่ในส่วนของตัวซิลิคอนเนี่ยมันจะมีจุดเด่นของเขาคือมันจะค่อนข้างที่จะรูปร่างมันจะค่อนข้างที่แข็งแกร่งมันจะไม่ค่อยเปลี่ยน เวลาเพื่อนๆเอาไปชนเอาไปกระแทกเอาไปตกมาเนี่ย ตัวสปริงเนี่ยมันไม่ค่อยยู่ลงไป ใครที่ใช้ auto อยู่แล้วเนี่ยจะรู้ดีเวลาเราทำนาฬิกาตกใช่ไหมแล้วเราเอาเข้าร้านซ่อม เขาจะบอกว่าเรือนนี้อาจจะต้องได้ดัดสายใยนะครับ เพราะว่ามันมีแรงกระแทกไปส่งผ่านไปตัวสายใย แต่พอมันเป็นตัว SI เนี่ยตัวซิลิคอนเนี่ยมันจะมีความแข็งแรงนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ถึงว่าแตกต่างกันมากนะ แต่มันจะมีความทนทานนิดนึงในเรื่องของทนแรงกระแทกนะครับ แต่พอมาเป็น Nivachron เนี่ยเขาจะถูกออกแบบมาให้มัน ค่อนข้างที่จะ เล่นกับอุณหภูมิมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น ร้อนจัดๆหนาวจัดๆหรือว่าอุณหภูมิแปรปรวนอย่างเงี้ยนะครับ ตัว balance spring ที่เป็น Nivachron เนี่ยจะได้เปรียบ นะครับ ถามว่าอันไหนแข็งกว่ากัน อันไหนอ่อนกว่ากัน มันก็มีระดับที่แบบใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างมาก แต่ทั้งสองชนิดก็คือต้านสนามแม่เหล็กได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบว่าต้านสนามแม่เหล็กจริงๆจังๆเนี่ยต้องเป็นซิลิคอนหรือว่าซิลิเซียมเรือนนี้นะครับที่เป็น SI นะครับ เพราะว่ามันไม่มีในส่วนของตัวที่มันเป็นโลหะเลย แต่พอมันเป็น Nivachron เนี่ยมันจะมีบางส่วนที่เป็นโลหะอยู่นะครับ มันอาจจะดูดแม่เหล็กนิดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างทั้งสองอัน แต่ถ้าถามว่า กลไกไหนดีกว่ากันวัสดุไหนดีกว่ากันอันเนี้ยมันแทบไม่มีความแตกต่างมันต่างกันเพียงเล็กน้อยอย่างที่พูดไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ชอบแต่ผมว่าเขาหยิบมาอยู่ในเครื่อง Carbon เนี่ยผมว่าเขาหยิบมาได้ดีนะแล้วก็ทำให้เรือนเนี่ยโดดเด่นกว่า PRX รุ่นอื่นๆเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นเชิงลึกในเรื่องของตัวเครื่องนะส่วนตัวเรือนเนี่ยที่บอกว่า 40.5 ถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตดีๆเนี่ย ก็แน่นอนแหละมันจะมีความแบบเป็นเหลี่ยมเป็นมุมของตัวเรือนเนี่ยมันจะมีลักษณะที่แตกต่างกับตัว steel นะ ก็มันจะมีการขัดแต่งตัวเรือนที่แตกต่างกันเพียงนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ยังคงไว้เป็นหน้าตา PRX ทรงถังเบียร์เดิมๆอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราดูดีๆเนี่ยมันมีความอ้วนกว่านิดนึงถ้าพูดถึงตัวด้านข้างตัวเรือนนะครับแล้วก็ความที่มันเป็นตัวเรือนการขัดแต่งเนี่ยมันก็ยังมีความคมอยู่แต่มันก็จะมีความหนาขึ้นมาประมาณ 0.5 มิลนะครับ อันเนี้ยก็แล้วแต่ชอบนะครับผมรู้เลยว่าเรือนเนี้ยราคามามันต้องสูงมากกว่าแน่นอนเพราะว่ากว่าเขาจะทำตัวเรือนออกมาได้นะกว่าจะขึ้นรูป Carbon ได้แล้วก็เอามาปัดตัวเรือนเอามาขัดแต่งตัวเรือนเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายแน่นอนนะครับราคามันก็เลยจะโดดกว่าตัวออโต้ปกติไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ อันนี้แหละคือลักษณะที่มันโดดเด่นมากๆเลยของเรือนนี้นะครับจริงๆเรือนนี้จับใส่ limited ได้สบายๆนะแต่ทางแบรนด์ก็ไม่ได้จับใส่แล้วก็เรือนนี้นะครับของเข้าโคตรน้อยนะครับเพราะมันผลิตยากมากนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งใน กระแสที่ผมว่าดีมากๆของเรือนนี้เลยนะครับทางแบบ คนสายทั่วโลกเนี่ยก็ให้การยอมรับว่าเรือนนี้มันสวยจริงๆนะครับเราดูหน้าปัดกันตัวเรือนเนี่ยนะครับเป็น Carbon ดำหมดนะครับเป็นลายหินอ่อนนะเป็น forged carbon นะครับส่วนหน้าปัดก็เป็นลายเช่นเดียวกันนะครับเป็นออกแนวแบบ ลายแบบหินอ่อน Carbon เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเพื่อนลองสังเกตดูเรือนนี้มันจะมีความรู้สึกว่ามันอ่านเวลาง่ายขึ้นเยอะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรนะครับระหว่างตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีหรือว่าหลักชั่วโมงต่างๆนะมันเหมือนเดิมหมดเลยแต่เรือนเนี่ยนะครับเพราะว่าตัวหน้าปัดอ่ะมันออกเป็นสีดำเนาะพอมันได้ตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีหลักชั่วโมงเนี่ยเป็น stainless steel สีเงินเนี่ยมันเลยทำให้ตัวชุดเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยมันดูโดดเด่นมันดูแบบเฮ้ยมันเหมือนแบบ มันดูสวยขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างสีเงินกับสีดำมันค่อนข้างที่จะตัดกันนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดีนะเขาเลือกเป็นสายยางนะครับก็แน่นอนแหละนะครับใส่สบายแล้วก็เป็นนาฬิกาออกแนวก้ำกึ่งสปอร์ตนั่นแหละนะครับส่วนตัว buckle นะครับก็ยังเป็น buckle ที่เป็น stainless steel นะครับแล้วก็จะเป็นเคลือบ PVD นะครับเป็น PVD coating นะครับ ก็ทำออกมาเป็นสีรมดำแบบนี้นะครับ ส่วนตัวสายก็ยังเป็นแบบ Quick Release เหมือนเดิมนะครับตัวชุดกลไกก็อย่างที่เราดูละเอียดไปกันเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับใครที่ชอบ PRX อยู่แล้วเนี่ยแล้วก็อยากได้ PRX ที่แบบว่า ออกแนวลุยๆหน่อยนึงนะครับผมแนะนำเรือนนี้เลยนะครับมากๆดีมากๆนะครับสำหรับเรือนนี้ส่วน lumibrite ในที่มืดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังคงไว้ลักษณะเดิมหมดนะครับ จากสเปคที่ดูเนาะ.5 มิลที่เพิ่มมาความหนาที่เพิ่มมาผมว่ามันก็ไม่มีนัยสำคัญที่มันจะแตกต่างกับ PRX Auto 40 มิล เท่าไหร่นะครับคือเหมือนเดิมแหละนะครับแยกไม่ออกนะครับแต่ผมรู้สึกว่าการขัดแต่งของเรือนเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนต้นน่ะมันมีความแบบหนาๆมีความคมๆมีความดิบๆแบบมันดูดีขึ้นกว่า PRX ทั่วไปนะถ้าพอมันเป็นงาน Carbon เนี่ยมันรู้สึกว่า งานมันเนี้ยบขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็น steel มันจะค่อนข้างที่จะเล่นแสงหน่อยเนาะแต่พอมันเป็นสีดำอย่างเงี้ยมันดูดีเลยทีเดียวนะครับการตัดแสงก็ทำได้ดีนะคือการตัดแสงเนี่ย มันจะมีอยู่มุมนึงแหละนะครับที่มันจะโดนแสงแล้วมันกระทบเต็มๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นปกติของตัวหน้าปัดดำอยู่แล้วนะครับ แต่พอเวลาเราอ่านค่าเวลามาอยู่บนข้อมืออย่างเงี้ยนะครับของผมเหลือแบบ3รูอย่างเงี้ยนะครับก็ อ่านค่าเวลาง่ายแล้วก็ตัวเรือนก็ไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับเป็นนาฬิกาก้ำกึ่ง dress sport แบบจริงๆจังๆได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเรามองแบบหน้าตาของตัวเรือนสีดำมันออกแนวสปอร์ตก็จริงนะแต่เรือนเนี้ยมันกันน้ำเพียงแค่100 เมตรนะครับมันไม่ใช่เม็ดมะยมแบบเกลียวแล้วก็ไม่ใช่ฝาหลังแบบเกลียวนะครับก็อาจจะไม่ใช่เป็นนาฬิกาแบบสายลุยจัดๆมากมายนะครับก็จะเป็นนาฬิกาใส่เที่ยวใส่ทั่วไปมากกว่านะครับ แต่ผมชอบในหลายๆรุ่นเลยนะถ้าเป็น PRX เนี่ยที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็นในรูปแบบของตัว40 มิลสีเขียวออโต้ ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่กระแสไม่ค่อยดีนะนี่ผมบอกเลยว่ากระแสสีเขียวไม่ค่อยดีแต่ผมมาชอบสีเขียวนะมันเด่นมากมันชัดมากนะครับมันเป็นสีคล้ายๆเป็นสีแบบออก turquoise นิดนึงนะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งที่ขายดีตอนนี้ที่สุดก็จะเป็นในสีของตัว Ice Blue Chameleon นะครับก็จะเป็นสีออกแนวสีรุ้งนะนี่ก็สวยมากๆนะครับ แล้วก็มาสีนี้นะครับกระแสดีเหมือนกันมีลูกค้าถามมาเยอะนะ ในสี Carbon เนี่ยนะครับถามเยอะเหมือนกันแต่พอไม่รู้ว่าเปิดขายปุ๊บเนี่ยจะขายดีหรือเปล่านะเพราะว่าไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าราคาของเขามาเนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนลดต่างๆของในรุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะจำกัดจะไม่เท่ากับรุ่นอื่นด้วยนะครับ ยังไงเพื่อนๆลองดูกันนะครับผมพยายามจะทำ มุมกล้องนะให้มันแบบ ดูให้มันแบบสีชัดที่สุดนะครับเพราะบางทีเนี่ยไฟสตูดิโอหรือว่าไฟห้องเนี่ยบางทีมันมุมเดียวเนาะผมก็ลองพยายามแบบให้มันอยู่ข้างนอกห้องบ้างเจอแสงจริงบ้างนะครับยังไงลองช่วยติชมดูนิดนึงว่า มันมืดไปไหมมันสว่างไปไหมนะครับแต่ผมรับรองว่าที่เพื่อนๆดูตอนนี้นะครับมันคือเรือนจริงแล้วก็สีจริงของเขาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายมาเสร็จแล้วมาปรับแสงอะไรแต่อย่างใดนะครับคือมันสวยอย่างนี้เลยนะครับ ชุดเข็มชั่วโมงเข็มนาทีนี่มันเหมือนมีการขัดแต่งที่เป็นพิเศษนะแต่จริงๆแล้วมันอันเดิมเลยนะมันไม่ได้มีความแตกต่างกับรุ่นปกตินะครับ คือมันชัดขึ้นแค่นั้นเองมันทำให้ดูตัวหลังชั่วโมงการอ่านค่าเวลาเนี่ยมันดูเหมือนง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือจุดหนึ่งที่มันทำให้เรือนนี้แบบมีเสน่ห์นะครับ ถ้าถามว่าเรื่องน้ำหนักเนาะแน่นอนแหละ Carbon มันเบากว่ามันแข็งแรงกว่าแต่ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหนัก feeling นะครับเวลามาอยู่บนข้อมือผมก็ยังไม่รู้สึกว่าถ้าเกิดเราเทียบกับตัวสายยางเหมือนกันเนี่ยที่เป็น auto เรือน stainless steel เนี่ยมันจะต่างกันแบบมีนัยยะสำคัญอะไรมากมายนะมันก็ต่างกันเพียงแค่นิดเดียวนะ ไม่มีความแตกต่างอะไรแบบว่ามากมายนะครับก็ใครที่ชอบตัว auto เรือน steel แล้วก็เปลี่ยนเป็นสายยางอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยังมีอารมณ์ประมาณเดิมในส่วนของน้ำหนักนะไม่ได้เบากว่าอะไรแต่อย่างใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของ Tissot PRX Powermatic 80 ใน Carbon นะครับวันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก Channel Wimol Tapae ก็ ฝากเรื่องนี้ไว้เท่านี้นะครับแล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ